รายนี้ยังเดินหน้าปราบปรามไม่เลิกแม้จะเหลือเวลาอยู่ในราชการเดือนกว่าๆเท่านั้นอธิบดีดำรงค์ พิเดชของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผู้สร้างปรากฏการณ์ดำรงค์ พิเดชที่ลือลั่นสนั่นเมืองไปแล้วกับงานปราบปรามกลุ่มผู้บุกรุกป่าโดยเฉพาะยุทธการล่าสุดป่าทับลานที่มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ของกรมบุกเข้าไปรื้อถอนรีสอร์ทและบ้านพักตากอากาศเก้าแห่งกลางดึก จนเกือบเป็นเหตุให้ต้องถูกปลดระหว่างก่อนเกษียณไปซะแล้วค่ะและล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วอธิบดีดำรงก็ยกพลไปลุยรีสอร์ทที่จังหวัดภูเก็ตแต่คราวนี้ก็ไม่ได้ดุเดือดเหมือนกับอย่างที่ทับลานค่ะ
ในที่สุดภาพของการนำกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนมากลงพื้นที่เพื่อจัดการกับผู้บุกรุกผืนป่าแบบนี้ก็กลับมาอีกครั้ง นายดำรงค์ พิเดชลงพื้นที่สั่งการเอาผิดกับนายทุนรีสอร์ทที่บุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตด้วยตัวเองเมื่อสัปดาห์ก่อน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ไปบัญชาการรื้อรีสอร์ทและสิ่งปลูกสร้างเก้าแห่งที่บุกรุกอุทยานแห่งชาติทับลานจนถูกรัฐบาลตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงและมีข่าวลือสะพัดว่าอาจถูกสั่งย้ายเพราะกระทำเกินกว่าเหตุ แต่นายดำรงยืนยันมาโดยตลอดว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายไม่ได้มีวาระซ่อนเร้นหรือมีการเลือกปฏิบัติกับรายใดรายหนึ่ง
ผมจะไปกลั่นแกล้งยังไงเรื่องนี้เป็นเรื่องหน่วยในสนามเนี่ยรายงานขั้นตอนมาผ่านกองนิติการมาจริงๆผมจะต้องรื้อถึงสามสิบกว่ารีสอร์ทสามสิบเอ็ดรีสอร์ทแต่กองนิติการเขาบอกเอาเก้าก่อนที่ชัดๆชัวร์ๆนะอีกประมาณยี่สิบสองอะไรเนี่ยเอาไว้ก่อนและอีกอันศาลปกครองก็รอเราก็ทำตามคำที่กองนิติการแนะนำแต่หน่วยเนี่ยจะให้เอาหมดเลยหน่วยทับลานนะเขาก็มีเหตุมีผลเขาเนี่ยผมเรียกดูเนี่ยเอ๊ะมันไม่รื้อไม่ได้เพราะอะไร ใช่ไหมฮะ เรายึดกฎหมายแล้วผมก็มาดูโอ้ยศาลกบินบุรีตัดสินเมื่อปีสี่สี่เรียบร้อยแล้วมีความผิดโทษจำรอลงอาญาให้ออกจากพื้นที่พร้อมบริวาร และกฤษฎีกาก็ตีความชัดเจนว่าพื้นที่นี้ไม่สามารถจะไปเช่าต่อได้ อะไรลักษณะนี้ชัดเจนและให้รื้อถอน
การประกาศอย่างมั่นใจเดินหน้าเอาจริงกับรีสอร์ททั้งที่ทับลานจังหวัดภูเก็ตและที่เกาะเสม็ดต่อไปทำให้ตีความได้ว่านายดำรงน่าจะพ้นจากการสอบความผิดและจากกระแสข่าวการโยกย้ายโดยได้ทำงานต่อไปจนถึงเกษียณอายุราชการในช่วงเวลาไม่ถึงสองเดือนที่เหลืออยู่นี้ ซึ่งนายดำรงบอกว่าจะตั้งใจทำงานอย่างเด็ดขาดจนวันสุดท้ายเพื่อให้เป็นบรรทัดฐานของผู้ที่จะมารับตำแหน่งต่อไป
ก็ยังมีที่เกาะภูเก็ตอีกนะที่อุทยานแห่งชาติในหาดในยางที่ไปก่อสร้างออกหลักฐานกลางกลางกลางอุทยานเนี่ยเราก็ต้องไปตรวจสอบไปหลักฐานออกมายังไงถูกต้องไหมมันไม่ถูกเราก็ดำเนินคดีว่ากันไปตามศาลถ้าถูกต้องก็อีกเรื่องนึงแต่มันคงไม่ถูกแล้วเพราะว่าสองห้าศูนย์เจ็ดมาแล้วหลักฐานไม่มีแล้วที่นั่นน่ะเขาประกาศป่าสงวนเขา เขา อะไรล่ะนั่นน่ะ แล้วมันไม่มี เขาเมืองเขาเขาลวกอ่ะมันไม่สามารถจะมีหลักฐานได้สองห้าศูนย์เจ็ดมาแล้วที่ดินไปออกปีสองห้าสามสองอะไรเนี่ยมันออกก็มาตรวจสอบกันอีกที
แต่อีกปัจจัยที่มองข้ามไม่ได้คือกระแสสังคมที่ออกมาสนับสนุนและให้กำลังใจนายดำรงค์ พิเดชอย่างกว้างขวาง ปรากฏการณ์ดำรงค์ พิเดชเป็นคำที่นายศศินเฉลิมลาภเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคะเสถียรใช้นิยามการทำงานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในยุคที่นายดำรงค์ พิเดชกลับมาเป็นอธิบดีอีกครั้ง โดยเห็นว่าเป็นการทำงานแบบกล้าหาญไม่เกรงกลัวอิทธิพลแบบที่ไม่เคยมีอธิบดีคนไหนทำมาก่อน ผลงานที่ชัดเจนนอกจากการทวงคืนผืนป่ายังมีการปราบปรามขบวนการตัดไม้พยูงและขบวนการล่าสัตว์ป่ารวมถึงความกระตือรือร้นในการแก้ปัญหาการล่าช้างป่าด้วยการยกเครื่องระบบการขึ้นทะเบียนช้าง องค์กรด้านสิ่งแวดล้อมหลายแห่งยังได้ร่วมกันออกแถลงการสนับสนุนการทำงานของนายดำรง
สิ่งที่ท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ปฏิบัติหน้าที่ทุกวันนี้เนี่ยชอบด้วยกฎหมาย และชอบด้วยหลักการทางด้านวิชาการด้วย ที่การปราบปรามหรือการจับกลุ่มสิ่งต่างๆ ที่ท่านอธิบดีทำมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรณีของวังน้ำเขียวก็ดีหรือภูเก็ตก็ดีนี้เป็นสิ่งที่สังคมไทยส่วนใหญ่ นะครับอยากจะเห็นนะครับได้มีการดำเนินงานอย่างเด็ดขาด เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยเรื้อรังไปเนี่ยสิ่งต่างเหล่านี้ก็เกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศ แล้วก็คิดว่าทุกวันนี้ก็ประเด็นอย่างนี้เนี่ยหรือกรณีอย่างนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นแล้วทั่วทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นการสร้างมาตรฐานของอธิบดีนะครับ แล้วก็ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้ของชาติเนี่ยจะได้มีจริยธรรมหรือจรรยาบรรณในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเที่ยงธรรมและก็เที่ยงตรง แล้วก็เป็นไปตามหลักของกฎหมายและหลักทางด้านวิชาการที่ถูกต้องครับ
แม้จะมีกระแสสังคมจำนวนมากเรียกร้องให้ต่ออายุราชการของนายดำรงออกไปแต่ในทางปฏิบัติคงทำไม่ได้ ส่วนนายดำรงจะลงเล่นการเมืองหรือไม่นั้นเจ้าตัวยังปฏิเสธแต่ก็เป็นที่รับรู้กันดีว่านายดำรงค์ พิเดชมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนายยงยุติยภัยรัตน์แกนนำคนสำคัญของพรรคไทยรักไทยซึ่งเป็นผู้แต่งตั้งนายดำรงขึ้นมาเป็นอธิบดีสมัยแรกเมื่อครั้งนั่งเป็นเจ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แต่นายดำรงก็ถูกปลดไปในยุคคมช.และได้กลับมารับตำแหน่งอธิบดีอีกครั้งในสมัยพรรคเพื่อไทยนี่เองซึ่งเป็นการกลับมาสวมบทบาทถึงลูกถึงคนท้าชนจนเกิดความขัดแย้งการต่อต้านก็ไม่น้อย แต่ก็เป็นที่ถูกใจของสังคมส่วนใหญ่และที่สำคัญคือการกระตุ้นขวัญกำลังใจปลุกจิตวิญญาณอนุรักษ์ให้กับข้าราชการป่าไม้อีกครั้งหนึ่ง